ยิวแน่นอน
อ่ะ
ยิวใช่ไม่เหมือนของที่พี่ก้าวมีเป๊ะเลยอ่ะ
อันนี้แล้วก็อันเนี้ยไอที่มีมืออีกอันหนึ่งอ่ะ มาตรงนี้เอ้ยไม่ใช่พูดผิดขอโทษไปเลยเราจะไปดูเสื้อผ้ากัน วันนี้นะครับเราก็มาเดินสยามกันอุ๊ยไม่บอกดีกว่าว่าเดินที่ไหนก็บอกไปแล้วนี่นะว่าเดินที่สยามก็วันนี้เรามาเดินสยามกันนะครับก็เพิ่งเมื่อกี้ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จเลยแล้วก็ เราก็มาเดินกันหลายคนมากก็วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตแบบเด็กสยามย้อนยุคกันดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้นะคะคนเปิดอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ตอนนี้เพิ่งออกมาค่ะหลังจากที่รอมาประมาณ
2 ชั่วโมงเอาเราไม่ตรง
3 ชั่วโมงผ่านไป
เขาไปอีกมิติหนึ่ง
อันนี้เด็กหยามเด็กหยามพาเดินหน่อยนี่เด็กเด็กจุฬาอยู่นี่เด็กจุฬานี่พาเดินสยาม
ไม่นี่เด็กลาสเวกัส
ปกติแล้วอะเวลาเรามาเดินสยามอะทุกคนจะมาทำอะไร TikTok TikTok เราก็จะมาอัปเดตพวกเทรนด์ต่างๆที่มันกำลังแบบเด็กสยามเขากำลังฮิตในตอนนี้เนาะ วันนี้เราก็จะไปดูกันว่าตอนนี้วัยรุ่นสยามเขาฮิตอะไร
นี่ไงถ่ายรูปกันนี้ไหมถ่ายรูปกันนี้ไหมถามนี่ไง
ถ่ายรูปเล่นกัน ถ่ายรูปเล่นกันได้
ซอสฟิลว่า
ไปดิไปดิมานี่มานี่มา นี่
Let's go
สีข้างหลังเอาสีนี้นี่หรอไหมก็สีนี้
สีเกตนะคะ
อันนี้บ้านหนูเลือกสีหรอสีนี้
เลือกพร้อมแล้วเข้าถ่ายได้เลยนะคะถ่ายห้อง3 นะ
มีพ็อปด้วยเหรอ มาพ็อปเลือกพ็อปกันเลือกพ็อปกัน ผมก็ต้องบอกนะว่าใครเอาอันนี้
เฮ้ย
ยิวแน่นอน
อ่ะ
ยิวใช่ไม่เหมือนของที่พี่ก้าวมีเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่
อันที่อยู่ได้ไปด้วย
ใช่
โอนะ
ทำนะดิ
อุ้ยเพลงมันไม่หนุกเลย
ว้า
อุ้ย
เปลี่ยนหมวกเอานี้แหละชอบ
สร้าง energy ค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปกันข้างใน
ไม่ต้อง ไม่มันถ่ายแล้วมันไม่น่ารักเลย
จริงเหรอ
ไหนๆนะ
หมายถึงเอา
ในห้อง
ตาถ่ายรูปกันห้องเบอร์ 3
ไป let's go inside
เออ
ดีนะ
อุ้ยเฮ้ยน่ารักห้องใหญ่มากเลยอ่ะ
เออแสงมันดีแสงมันดี
จะกดให้
อ่ะ เริ่ม
อุ้ยเอาเลยเหรอเออ4ช็อตเนาะ อ้าว
Sorry.
อะไรอ่ะ
มันต้อง
อ๋อนี่เหรอ อะไร
คืออะไรอ่ะ
ถูกแล้วนั่นแหละ สแกนไม่ได้
200มันต้องใช้เงินสดอ่ะ
อ้าว
รูปก็คือจะรักกัน
แล้วจะรู้ว่ามันเห็นเราไหมอ่ะ
เห็นสิ โฟโต้9ช็อต
เฮ้ยมันบังอ่ะ
เลิกกิน
เน่
เหนื่อย
อันไหน
ที่เก้าหน้าตลกอ่ะ
อันเนี้ยก้าวหน้าตลก
เอาเลยเอาเลยที่ก้าวหน้าตลกอะเอา
ไม่เอา
อะไรนะ
อืม
อุ้ย
เอาสีอะไร
Photo color What is อ๋อ no no no
Oh no
เอาเป็นสีดิ
น่ารัก อันนี้ก็น่ารักสามอัน
ฉันว่าเหลืองสวย
เหลืองสวย
น่ามันดูเกาหลีดิไม่รู้ว่าแล้วแต่
เหลืองไหมหรืออันนี้หรืออันนี้ เหลืองนะ
อันนี้ก็สวยนะ
ใช่
ใช่ไหมอันนี้ก็สวย
เออ โชว์โชว์
น่ารักเฮ้ยน่ารักมากอะทำไมมันได้อันเดียว
จริง
ใช่ได้อันเดียว
ไม่ได้อีกอันปะ
ถ่ายเก็บไว้อันเดียว
แล้วทำไมเขาไม่ให้
อ๋อสองอัน
อุ้ย10 อันมา
อ๋อไม่มีสองอันไม่เอา ช่วยเลือกหน่อยดิ จริงๆมันควรจะแบบจับแมทยังไงให้มันสวย
อันนี้เอาไว้ซ้าย อันเนี้ยไอ้บนขวาเอาไว้ซ้าย
อันนี้อันแรก เอ้ยใช่ไหม
บนไม่อันกลางอันแรก อันกลางบน เออ
อันนี้แล้วก็อันเนี้ยไอที่มีมืออีกอันหนึ่งอะมือตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดขอโทษ
นี้
มันเหมือนกับอันนี้ไปอ่ะ
ใช่ อันนั้น
เออจริงๆอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นมือ
แล้วก็เป็นมือ ใช่
อาจารย์มือไหน
เว้ยแต่หน้าน้องวินอย่างงี้อ๋อ
ได้ อย่างเงี้ยได้
เอออันนี้น่ารักกว่า เออนั่นแหละจบ
เย่
มันมีเป็นวิดีโอให้ด้วยน่ารักมากเลย
จริงเหรอถ้าสแกนออกใช่ปะ
ใช่
เออ น่ารัก
ขอหน่อยดิจะถ่ายคอนเทนต์คริสต์มาส
สีเหลืองเมื่อกี้เอาสีอะไรไปอ่ะ สีม่วงใช่ปะ
สีลุงเมื่อกี้เอาสีนี้
สีเหลืองมัน ใครจะเก็บ เย้ ป่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะพาน้องวินไปซื้อเสื้อผ้าเพราะว่าน้องวินอะไม่มีเสื้อผ้าใส่ชอบใส่เสื้อผ้าแบบตัวเดิมๆใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ซื้อ ต้องให้คนนี้เขาดูแลเรื่องการแต่งตัวให้
แต่ว่าไม่ซื้อให้นะซื้อเอง
ไม่รู้ ทุกคนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มาสยามนานมากแล้วสยามเปลี่ยนไปเยอะมาก
ตอนนี้เราก็จะไปร้านร้านหนึ่งนะครับ ไปอะไรเราจะไปดูเสื้อผ้ากัน ให้พี่ต้องบอกว่าพี่ต้องจะไปใกล้ไปเปล่าพี่ต้องบอกว่าพี่ต้องจะไปดูเสื้อผ้าให้น้องวิน ดูใกล้มากเลยอะ
ถึงแล้วร้านนี้ก็คือ แนะนำให้น้องวินอ่ะใส่กางเกงแบบที่เป็นตรงๆขาใหญ่ขากระบอกแล้วซึ่งเราเดินสยามเราเลยเจอร้านนี้แล้วว่าน้องวินน่าจะเหมาะเนี่ยน่ารักนะแล้วก็มีแบบสีๆถ้าเกิดอยากได้ทำไมเหรอ เฮ้ยที่มันมีสีดำ
ขอคิดในหัวว่าเอาสีอะไรดี
ลองนะอันนี้มันมีไซส์ไหมครับ
ตัวไหนครับ ตอนนี้ไซส์มีไม่ครบนะลูกค้า
อ๋อโอเคน้องเอล30
ที่ถามที่เหลือเป็นรุ่นนี้ครับ
อ๋อ
สีดำเนี่ยสีดำจริงๆก็ใช้บ่อยเหมือนพี่ก็ใส่บ่อย ถ้าลองดูกระจก เห็นปะเป็นทรงตรงน้องวินไม่มี
ตัวนี้ไม่มี
อ่ะลองเพิ่งมาใหม่อะครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าตัวนี้สวยดีนะเนาะสวยปะ สวยไหมตากล้อง
สวย สวย
เห็นไหมตากล้อง
ตากล้องอะไรอย่างเงี้ย
ตา
สวย
นี่ ไปก่อน ตากล้องแอดมิน AR
สวย
รวมนิดนึง
สวย โอเค
น่าถ้าเสร็จแล้วออกมาดูด้วย
ครับพี่
นี่น่ารักนี่ซื้อไป นี่น่ารักนะ
น่ารักหนาวหนาว
ไม่เป็นไรโอ้ยโอ้ย เป็นลมในนั้นมั้น่ะพังของเขามั้น่ะ
หาที่วางจริงก่อน
โอ้ฟังที่ดีเลย ดูดิแค่เป็นชุดยังวุ่นวาย นี่น่ารักนะ ได้ยัง
พี่แป๊บนึง
กดดันปะ เตเต ให้เราวิ่งใส่แบบนี้ดีกว่า ทุกคนว่าไง
เหมือนออฟฟิศเลย เหมือนที่มีในออฟฟิศเลย
จริงคนที่ไม่อยู่ภายออฟฟิศ
อะไรเป็นไร
เมื่อกี้อยู่ในห้องเราทำ โทรศัพท์ตก
เออ
พิมพ์แตกเลย
หน่อยละหน่อยละ
ไม่เป็นไร
ก็ได้แล้วนะกางเกงหนึ่งตัวยังไง
ก็วันนี้ก็สนุกมากครับได้ลองกางเกงพี่ต้องช่วยเลือกด้วย หล่อแน่นอน
เออ เธอก็ซื้อเผื่อพี่อีกอันหนึ่ง
อ๋อตายละ
เดี๋ยวก็วันนี้จะขอตัวกลับก่อนเพราะว่ามีธุระไปต่อก็เดี๋ยวให้น้องวินช็อปกับพี่ก้าวแล้วก็พี่เฟิร์นแล้วก็พี่ยิวต่อ
อีก10 นาทีแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว น่าจะอีกแป๊บเดียว
น้องวินนี่เนี่ยเขาช็อปหมดทุกร้านเพราะว่าเขาเป็นเศรษฐีเศรษฐีดูไบ
แต่ว่าได้เงินจากพี่ต้องนะ เป
ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับ
แล้วก็คือตอนนี้เราเพิ่งกินบุฟเฟ่ต์เสร็จใช่ไหมแต่ว่ามันมีคนไม่อิ่ม
ใช่ ก็อยู่ข้างหน้าเรา
คือจะมาหาอะไรกินเพิ่มเติมนะคะทุกคนแล้วคือ ไม่เอาจริงๆตั้งแต่กินข้าวกับเพื่อนมารู้สึกว่าเพื่อนเราก็เป็นคนกินเยอะนะแต่ว่านี่คือกินเยอะแบบ มาก
นี่มาซื้อแล้ว
เอาอะไร
เอาอะไรดี
แย่งกินนะยิว
ได้
อันนี้เราก็มาซื้อเคฟเย็นนะครับ
เอา โอริโอบานาน่า
จะบอกว่าปกติตอนเด็กเวลามาสยามอะ ก็คือไม่ได้มาทำอะไรเลยไม่ได้มาซื้ออะไรทั้งสิ้นแค่มาเดินเล่นเฉยๆใช่มาเดินเล่นเฉยๆแล้วก็กลับบ้าน
อ้าว
นอกจากว่าแบบมันจะมีงานแบบ เป็นแบบคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก่อนโควิดอ่ะมันจะมีแบบคอนเสิร์ตอะไรชอบจัดแต่ตอนนี้มัน
อ่ะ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  อืมอืม
ไม่มีละ มันก็
มันไม่มีแบบไม่มีแล้วเหรอ
มีบ้างแต่ว่าแบบมันจะไม่ feel เหมือนเมื่อก่อน
อืม
คุณพี่ครับ
เออ
เมื่อก่อนคนจะแบบเยอะๆอัดๆหน่อยเด็กวัยรุ่นแบบเด็กนักเรียนก็จะมากันอะไร
อ๋อโอเค
เออเห็น แบบจะเป็นแบบวงตรงนี้แล้วก็วงตรงนี้แล้วก็วงตรงนี้ใช่
ใช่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 
ไม่เคยมาเลยอ่ะอันนี้คือเขาบอกเมื่อก่อนแต่นั่นคือแบบ
แต่อัน
เฟิร์นจบไปแล้วมันถึงจะมีอะไร <laughs> รู้สึกแย่
มันแบบ มันเป็นอีก feel หนึ่งแบบมันไม่ใช่แบบตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ดีอีกแบบหนึ่ง
โอเคค่ะเดี๋ยวเรา ดูต่อแล้วกันว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะคะเดี๋ยวรอยิวซื้อเคฟให้เสร็จก่อน
มันจะได้ยินเสียงไหม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดู นะคะยิวก็ได้เครปของเขามาเรียบร้อยแล้ว
ซื้อแบบนี้อะ
ไหนเล่าซิเมื่อกี้เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เมื่อกี้คือว่าเรื่องนี้นี่มันก็จะไม่ทันครับ คือเหมือนว่าเมื่อกี้ใช่ไหม เราเนี่ยด้วยความที่แบบมันใจโลเลอ่ะเราก็อยากจะแบบเปลี่ยนจากครีมนมสดเนี่ยเป็นเขาเรียกครีมโกโก้
อืม อือฮึ
แล้วก็แบบพี่ครับแล้วก็เงยจะงงหน้าไปเขาจะทำเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้อะไรแต่เขาเงยหน้าขึ้นมาแล้วทำเสียงอย่างนี้นิทาน ทำเสียงอย่างนี้กู คืออะไรแล้วก็ต้องรู้สึกไงเสียดายจังเลยหรือว่าอะไร
เขาแกล้งไงแซวเล่นโอ
อื อ้
โหโฆษณาต้องเข้า
อร่อยนะ
โฆษณาเข้าอยู่ไม่ใช่อะไร
อ๋อ
ชิมได้ไหมอ่ะ
ก็ อันนี้เป็นครีมและโอริโอ อ่า แต่มันมีกล้วยด้วยนะ
อร่อยไหม
เป็นสองคำ
อร่อยไหม
อร่อย
เฮ้ยแต่หวานมากเลยอะ
พี่ก้าวกินมั้ย
ไม่กินอ่ะไม่อยากกินของหวาน
ไม่ความสุขอะ มีความสุขอยู่แล้วอะ
อายเขาอายเขา
โอเคครับทุกคนตอนนี้วินก็ได้มาเจอกับพี่ก้าวแล้วก็พี่เฟิร์นแล้วก็ยิวแล้วนะครับเย้
เย้
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านด้วยกันแล้วใช่ไหมทุกคน
ใช่ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่สกายวอล์กนะครับเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้ว
ใช่เมื่อกี้คือทำอะไรมาเยอะมากวันนี้เดินไปเยอะมากเลยอ่ะ
เสียตังค์เยอะด้วย
ก็เราก็วันนี้ก็น้องวินก็ได้ของด้วยนะช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งมาไหนโชว์สิ แล้วก็วันนี้นะครับก็สนุกสนานกันไปทั้งกินข้าวทั้งไปช้อปปิ้งเนาะแล้วก็ถ่ายรูปกันด้วยทุกคนเห็นรูปเราไหมน่ารักไหมถ้าน่ารักก็เมนมาด้วยนะครับอย่าเอาโทรศัพท์บังหน้า
เอออย่าดูน้อง
วันนี้เราทั้ง 4 คนนะครับ ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SafeStudio Official ไว้ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย